สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Tarot by Jummy นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังธันวาคม 63 นะคะ เราจะมาอัปเดตกันนะว่าดวงความรักของเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวราศีมีนนะคะ การแบ่งวันที่ใส่ไว้ให้ที่ด้านล่างใต้ description เป็นการแบ่งวันที่แบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ว่าไม่ได้ซีเรียสนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะชมแบบลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ จะชมแบบไหนก็ชมได้หมดเลย ถ้าเกิดว่าชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานมันใกล้เคียงกับเรื่องราวที่เพื่อนๆเป็นอยู่นะคะ ก็ชมได้หมดนะจ๊ะ ไม่ได้ซีเรียสนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่เลยนะจ๊ะ ที่กดติดตามนะคะ กด Subscribe ไลค์แชร์นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ที่ส่งพลังงานดีๆนะคะ ส่งกำลังใจดีๆมาให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ การอ่านหน้าไพ่นี้นะคะ มันก็เป็นแบบ general reading นะจ๊ะ อาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดกับใครก็ได้นะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ แล้วก็พลังงานหน้าไพ่นี้นะคะ ก็อาจจะสลับกันเป็น vice versa ได้นะจ๊ะ ก็รับชมไว้เพื่อเป็น guideline เท่านั้นก็พอเนาะ อย่าเก็บไปอิน อย่าเก็บไปซีเรียสอะไรกับมันนะจ๊ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ขอดูพลังงานความรักนะคะ ของเพื่อนๆชาวมีนของเราหน่อยค่ะ พลังงานความรักนะคะของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง โอ้ ใบแรกเป็น10ถ้วยมาเลย ตามมาด้วย6ไม้เท้า โอ้ พระเจ้ากาเบรียลมาแล้วนะจ๊ะ เป่าแตรมาเลยนะจ๊ะ จัดเมนค่ะ ควีนถือถ้วย และ ควีนถือไม้เท้า พลังงานความรักของเพื่อนๆนะคะ ในช่วงนี้นะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้เพื่อนๆชาวมีนของเรางานเยอะใช่ไหมล่ะ เหมือนคุณไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะแบบมีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรในการทำงานเข้ามามากมาย ให้คุณต้องแบบรับผิดชอบนะคะ ในบางท่านอาจจะเป็นเจ้าคนนายคนเป็นหัวหน้างานนะคะ ที่จะต้องแบบว่าดูแลงานนะคะ ดูแลลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรประมาณนั้นด้วยแหละตัวคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดีย มีความคิดเฉียบแหลมแหลมคมเป็นคนที่มองการไกลนะ ไม่ใช่คนที่แบบทำอะไรแบบจับจดนะ เป็นคนที่แบบทำอะไรก็คือทำจริงอะแล้วทำแล้วสำเร็จด้วยอะชาวราศีนี้ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการทำงานอย่างแท้จริงนะคะ แต่ว่าในเรื่องความรักเนี่ยช่วงนี้เหมือนกับว่าตัวคุณมีความ เหงาเหงานะคะหงอยหงอยเหงาเหงานะในช่วงก่อนหน้านี้ หรือว่าช่วงปัจจุบันนี้คุณอาจจะแบบ มีความคิดถึงนะคะ เหมือนคิดถึงอดีต คิดถึงใครบางคนนะคะ someone ในอดีตของคุณนะคะ อาจจะเป็นการคิดถึงคนที่เคยจบกันไปแล้วอะเพราะว่ามันเป็น judgment ขึ้นนะคะ แต่ในช่วงนี้นะเหมือนว่าคนที่เคยจบกับคุณไปแล้วอาจจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง ในบางท่านนะคะ คุณกับใครคนนั้นนะ อาจจะเคยเป็นครอบครัวเป็นพ่อแม่ลูกกันมาก่อน แล้วก็อาจจะเคยจบความสัมพันธ์กันไปแล้ว แต่ว่าในช่วงนี้นะจ๊ะ เนี่ยแหละ คนคนนั้นน่ะที่เคยจบกันไปอ่ะเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง และเขาจะกลับเข้ามาแบบว่าด้วยความจริงจังชัดเจนมั่นคงกับคุณมากๆเลยนะคะ เขามาเป็นแบบ6ไม้เท้าเลยอะ ถ้าก่อนหน้านี้นะ ถ้าความสัมพันธ์ของคุณกับใครคนนั้นนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน ไม่ชัดเจน ไม่มีสถานะหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันแบบอึมครึมหลบๆซ่อนๆ ความสัมพันธ์ที่มันไม่เปิดเผยนะคะ คนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งอะเหมือนเขาจะทำความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น จะมีอนาคตในความสัมพันธ์มากขึ้นอะ เหมือนเขาอยากจะจริงจังในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นแล้วนะจ๊ะ อาจจะแบบเป็นความจริงจังถึงขั้นที่แบบว่า ถ้ายังไม่เคยแต่งงานเป็นครอบครัวอะไรกันมาก่อนอะเขาก็คิดไปถึงขั้นนั้นเลยแหละ แต่ถ้าใครที่เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนหน้านี้แล้ว เขาก็อาจจะอยากจะกลับเข้ามา อยากจะกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอดูนะคะว่าใครนะคะจะกลับเข้ามา เพราะว่าบางคนบอกว่าคนไหน <laughs> ใครกันที่จะกลับเข้ามาคนไหนแอะแสดงว่ามีหลายคน <laughs> คือ ตัวแม่หมอก็คงไม่รู้หรอกนะว่าเป็นคนไหนอะตัวคุณนั่นแหละที่จะต้องเป็นคนที่รู้ดีที่สุดนะคะ ว่าคนไหนที่จะกลับเข้ามา แล้วถ้าเขากลับเข้ามาเดี๋ยวคุณก็จะรู้ได้เองแหละว่าอ๋อคือคนนี้นี่เองนะจ๊ะ แต่ถ้าใครที่แบบไม่ได้มีหลายคนนะก็คนไหนก็คนนั้นละจ้ะคนที่เคยจบกันไปนั่นแหละก็จะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะ เหมือนได้มาเหมือนมันจะเป็นการแบบกลับเข้ามาแล้วก็มาแก้ไขปัญหากันน่ะกลับมาแก้ไขปมในอดีตอะไรบางอย่างอะที่ทำให้คุณแบบ เป็นทุกข์ใจไม่สบายใจอะ มาปลดปล่อยเนาะ สิ่งที่มันเคยค้างคาใจอะ ให้มันแบบได้รับความกระจ่างชัด ในความสัมพันธ์นี้มากขึ้น อ่ะเรามาดูนะคะในฝั่งของใครคนนั้นกันบ้างดีกว่า ขอดูพลังงานความรักนะคะในฝั่งของใครคนนั้นหน่อย พลังงานความรักในฝั่งของใครคนนั้น เป็นอย่างไรบ้างคะ The Star คุณอาจจะดีลกับชาวราศีกุม คนคนนั้นอาจจะเป็นคนเด่นคนดังเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นซุปเปอร์สตาร์เป็นดารานักร้องศิลปินนักแสดงเป็นยูทูบเบอร์เป็นเน็ตไอดอลเป็นอะไรก็ได้นะคะที่แบบเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้ หรือว่าตอนนี้เขากำลังแบบคิดถึงเรื่องราวเก่าๆระหว่างคุณกับเขานั่นแหละ4ถ้วยและ2ถ้วยแล้วอะไรอีกจ้า The Tower The Tower และ2ไม้เท้า พลังงานความรักนะคะในฝั่งของใครคนนั้นนะจ๊ะ The Tower ขึ้นมาไม่ต้องตกใจไปเราดูแล้วว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่มันผ่านพ้นกันไปแล้วแหละระหว่าง คุณกับเขาอ่ะมันน่าจะเคยมีการพังถล่มกันไปในความสัมพันธ์นะคะเนื่องด้วยความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมามันอาจจะรากฐานไม่ค่อยแข็งแรงนะคะอาจจะ รู้จักกันไม่มากพอรู้จักกันไม่ดีพอพื้นฐานความรักความสัมพันธ์ยังแบบว่า ยังรักกันไม่มากพออะไรประมาณนั้นน่ะยังมีความเข้าใจกันไม่มากพอ ที่มันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันแบบ มันเกิดจุดแตกหักนะจ๊ะเกิดขึ้นในเรื่องราวที่มันผ่านมา เหมือนว่าตอนนี้นะคะใครคนนั้นนะเขามีความรอคอยคุณอยู่อะ เหมือนว่าเขา พลังงานของเขาเป็นพลังงานที่รอคอยนะคนเก่าคนไกลใครคนนั้นน่ะยังรอคอยอยู่บางท่านนะคะอาจจะเป็นรักทางไกลกันด้วยก็ได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่รักทางไกลนะคะก็คือคนที่อยู่ใกล้กันแหละแต่เป็นความรู้สึกในใจของเขากับคุณน่ะที่รู้สึกว่าแบบ มันห่างไกลกันเหลือเกินนะ ในฝั่งของเขานะคะมันมี2ถ้วยขึ้นมา2ถ้วย The Star นะคะแน่นอนจ้ะชัดเจนแน่นอนว่าเขาอยากจะขอปรับความเข้าใจอะ เหมือนอยากจะ ให้เราสองคนนะหันหน้ากลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพราะในช่วงที่ผ่านมาเหมือนตัวเขาเองอะเขาก็เบื่อมากๆเลยนะเป็น4ถ้วยเนี่ย เหมือนแบบว่าไม่ว่าใครจะทำอะไรนะคะก็ไม่อยากจะสนใจใยดีนะคะไม่อีนางขังขอบอะไรกับใครเลยอะ ไม่ว่าใครแบบจะชวนไปไหนจะชวนไปทำอะไรนะคะจะน่าสนใจตื่นเต้นแค่ไหนตัวเขาบอกว่าไม่เอาไม่อยากไปเบื่อเซ็งขออยู่บ้านดีกว่าไม่อยากไปไหนไม่อยากทำอะไร ไม่อยากพบเจอไม่อยากคุยกับใครแล้วไม่ว่าจะมีใครเข้ามาสนใจเขาอะเหมือนแบบ อาจจะแบบอยากจะมาจีบเขาหรืออยากจะมาคุยกับเขาอะไรเงี้ยตัวเขาเองก็ไม่เอาใครเลยนะเบื่อไปหมดเลยนะคะเพราะว่า เขามีความรู้สึกว่าเหมือน เหมือนสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขาอะมันหายไปจากชีวิตเขาอะทำให้ เขาแบบกลายเป็นคนที่แบบไร้ชีวิตจิตใจไปเลยทีเดียวนะจ๊ะ ดูอาการหนักเหมือนกันนะฝั่งนั้นของคุณเนี่ย แต่ในช่วงที่ผ่านมานะคะตัวเขาเองก็พยายามจะไป ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลง พยายามจะแบบไปปรับ ความคิดปรับ mindset อะไรใหม่อะพยายามจะถ่ายเทพลังงานไม่ดีพลังงานลบๆถ่ายเทมันทิ้งไปนะคะแล้วก็พยายามที่จะเติมพลังงานบวกให้กับตัวเองกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ The Tower ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ก่อนหน้านี้คุณสองคนก็คือมันน่าจะพังถล่มกันไปแล้วเนอะแล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะก็ไม่แน่นะว่าจู่ๆนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะ ติดต่อหรือว่า ทักหาคุณอะแบบกระทันหันฉับพลันไม่ทันตั้งตัว เพราะว่าตัวเขาเองอะ มันมีความรู้สึกว่า ชีวิตเขาอะ พอไม่มีคุณแล้วอะเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขในชีวิตเลยเขาได้เรียนรู้แล้วว่าการที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตมันเป็นอย่างไรอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองชีวิตไม่มีความสุขเลยหาความสุขไม่ได้เลยรู้สึกว่าแบบ มันหมดอาลัยตายอยากนะเขารู้สึกว่าคุณกับเขามีความเป็น คู่โซเมทกันเนาะมันมีความผูกพันอะไรกันบางอย่างอะ มันอาจจะเคยเป็น ความผูกพันที่ผูกพันกันมา ตั้งแต่อดีตชาติก็เป็นไปได้เนาะ เป็นคู่โซเมทเนาะเป็นคนสองคนที่แบบ เกิดและเติบโตกันคนละที่แล้วก็ หากันจนเจออะ ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าคุณนี่แหละก็เป็นคนที่ใช่ที่สุดในชีวิตของเขาและเขาก็ยังคงเฝ้ารอคอยคุณอยู่นะจ๊ะ โอเคค่ะไปต่อเราไปดู outcome กันนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง9ไม้เท้านะคะ The High Priestess The Emperor คุณอาจจะดีลกับชาวราศีเมษหรือเปล่า Temperance คุณอาจจะดีลกับชาวราศีธนู King of Swords นะคะ พลังงาน outcome นะคะแนวโน้มนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณทั้งคู่นะคะ มันเหมือนกับว่ามันอาจจะมีการได้ปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้นเนี่ยแหละ Temperance มานะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณสองคนนะมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเทกันไปเทกันมานะคะแบบว่าเหมือนแบบ มันไม่ดีสักทีอ่ะมันเหมือนจะดีเหมือนจะดีนะแล้วก็แบบก็เทกันไปนะคะเนื่องด้วยว่าอาจจะมีปัญหาเนอะอุปสรรคปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้และสิ่งที่เราเห็นนะอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้ของคุณทั้งคู่มันอาจจะมาจากการที่ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ รู้กันอยู่แค่สองคนเป็นคนในความลับเป็นคนในเงามืดเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันไม่ชัดเจนอ่ะมันไม่มีการเปิดเผยบอกกับใครบอกใครก็ไม่ได้นะคะรู้กันอยู่แค่สองคนเนาะเป็นความสัมพันธ์ที่มันอึมครึมไม่ชัดเจนอ่ะมันก็เลยเป็นอุปสรรค กับคุณทั้งสองคนทั้งคู่เนี่ยแหละ และความสัมพันธ์นี้นะคะบางทีนะคนที่คุณไปดีลอยู่ด้วยเขาอาจจะเป็น The Emperor นะ อาจจะเป็นคนที่แบบว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างชอบควบคุมชอบ control คนรักชอบสั่งชอบใช้เจ้ากี้เจ้าการเป็นคนที่เจ้าระเบียบเป็นคนที่แบบว่า ชอบติชอบสั่งชอบสอน เป็นคนที่เหมือนกับว่าอะไรล่ะเอาแต่ใจตัวเองอะประมาณนั้นน่ะ แล้วก็คนที่คุณดิวอยู่เนี่ยนะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบมี ตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะมีอำนาจมีบารมีมีวาสนานะเป็นเจ้าคนนายคนก็เป็นไปได้ด้วยนะคะเขาก็เลยอาจจะเป็นคนที่แบบชอบแบบชี้นิ้วสั่งอะไรประมาณนี้นะคะชอบสั่งอ่ะชอบแบบว่าควบคุมคุณนะจะไปไหนจะทำอะไรจะกลับบ้านกี่โมงจะไปกับใคร อะไรประมาณนี้ก็ต้องแบบคอยรายงานเขาอยู่ตลอดอ่ะมันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างอึดอัดเนาะแล้วก็เลยทำให้คุณแบบจะพูดออกไปก็ไม่ได้จะบอกออกไปก็ไม่ได้ก็กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะโกรธอะไรประมาณนี้มันก็เลยเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างอึดอัดเนาะ <coughs> แล้วก็คนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยนะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบพูดจาตรงๆโผงผางไม่รักษาน้ำใจ แล้วก็ไม่มีความโรแมนติกเอาซะเลยอ่ะ อาจจะเป็นคนแบบทื่อๆเนาะพูดจาแบบว่าขวานผ่าซากอะไรประมาณเนี้ยก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ เหนื่อยจังเลยอะกับความสัมพันธ์นี้นะ บางทีนะคะในความรักความสัมพันธ์น่ะ มันก็อาจจะอยากได้ ความหวานเนาะแต่ว่าคู่ของคุณคนนี้นะคะเขาอาจจะแบบ ไม่ค่อยมีให้คุณน่ะ ออกแนวแบบ พูดอะไรก็พูดแบบตรงตรงตรงนะคะบางทีก็ตรงเกินอะไรเงี้ยเนาะทำให้คุณรู้สึกว่าแบบบางทีก็แบบ เก็บคำพูดเขามาคิดมาเครียดน่ะ แต่มันก็มีเกณฑ์แหละว่ามันอาจจะมีการได้กลับมาปรับความเข้าใจอะไรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจจะได้แบบว่าเปิดเผยความรู้สึกในใจเนาะที่คุณแบบว่ารู้สึก ไม่ดีอ่ะอาจจะมีการได้บอกเขาออกไปอ่ะว่าฉันไม่โอเคกับเรื่องเนี้ย ปรับได้ไหม อะไรประมาณนั้นนะอาจจะมีการแบบ ได้มาพูดคุยกันเนอะพบเจอกันคนละครึ่งทางเพื่อที่จะแบบว่าประนีประนอมกันอะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเดินหน้าไปต่อได้เพราะมันก็น่าจะหยุดนิ่งกันมานาน นานแล้วเหมือนกันนะ คุณกับเขาอะ อาจจะจบกันไปบางคู่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบอยู่ดีๆก็จบกันไปเลยเนอะพังถล่มกันไปจบกันไปบางคู่ก็เป็นแบบนิ่งๆนะคะแล้วก็เงียบๆแล้วก็หายกันไปเนอะ เนี่ยแหละมันจะมีการกลับมา คุยมาปรับความเข้าใจมาเคลียร์อะไรกัน ไอ้คำถามมากมายอะที่มันค้างคาอยู่ในหัวใจของคุณน่ะ มันอาจจะมีการได้พูดมันออกมาเนาะ ได้มีการเคลียร์กันเนี่ยแหละ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับความรักของคุณในช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะ มีนกรกฎพิจิกนะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟ ก็มาแรงนะจ๊ะเมษสิงห์ธนูนะ ประมาณนี้ <coughs> เราไปดูสิ่งที่เขาอยากบอกคุณกันบ้างดีกว่านะจ๊ะ ความรู้สึกส่วนลึกในใจของใครคนนั้นที่มีต่อคุณถ้าเขาบอกคุณผ่านคลิปนี้ได้ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า The Tower ขึ้นมาอีกแล้วเป็นใบที่2 6เหรียญนะจ๊ะ6เหรียญ The Fool King เหรียญ คนที่คุณดิวอยู่ก็เป็นชาวธาตุดินหรือเปล่าพฤษภกันมังกร และ The Hermit นะคะคุณอาจจะดิวกับชาวราศีกันด้วยก็ได้นะจ๊ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ5ใบนะคะ แน่นอนล่ะเขาบอกว่าความสัมพันธ์ของเราอะ มันพังถล่มกันไปแบบต่อหน้าต่อตาเลยอะกระทันหันมากไม่ทันตั้งตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดไม่ได้เตรียมใจมาล่วงหน้าเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ ที่มันแบบว่าทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันต้องแบบยุติกันไป ตัวเขาเองนะคะเหมือนเขาอยากจะได้รับการปลดปล่อยอะเหมือนเขาอยากจะเป็นอิสระแล้วอะ มันแบบว่าเหมือนเขาอึดอัดอะกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะเขาอยากจะได้รับการให้อภัยเขาอยากให้คุณยกโทษให้เขา เหมือนเขาเองอะไปทบทวนตัวเองมาแล้วนะช่วงที่นิ่งเงียบกันไปนะคะ เขาก็พยายามแบบไปหาคำตอบไปอยู่เงียบๆคนเดียวเก็บตัวเพื่อที่จะแบบว่า ทบทวนความคิดความรู้สึกทบทวนหัวใจของตัวเองอะ ว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันเกิดเพราะอะไรทำไมความสัมพันธ์ของเรามันถึงแบบจบกันไปแบบนั้น ตัวเขาเองนะคะเขาอาจจะเหมือนกับ อาจจะยังไม่รู้สาเหตุ ที่ทำให้คุณ จบความสัมพันธ์นี้ไปก็ได้อะเหมือนเขายังไม่ค่อยรู้สาเหตุอะว่ามันเกิดจากอะไรอะทำให้เขาเนี่ย รู้สึกว่าแบบเฮ้ย ยังไม่เก็ตอะยังไม่ค่อยเข้าใจอะแต่ว่าสิ่งที่เขารู้สึกได้คือเขารู้สึกได้ว่าเขาอะ ทำผิดต่อคุณเขาเคยทำอะไรไม่ดีกับคุณ เขาอาจจะเคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจอะไรมาทำให้เขารู้สึกว่าแบบ เขาอยากจะให้คุณแบบให้อภัยเขาแล้วก็ยกโทษให้เขาได้ไหมอ่ะ เขายังคงมีคุณอยู่ในใจนะเขายังถือคุณไว้อยู่เลยเนี่ย ยังเป็นความรู้สึกที่แบบยังรักคุณอยู่ยังรักยังหวงยังห่วงยังคิดถึงนะ ยังแบบว่า ไม่ได้อยากจะหาใครมาแทนที่ตรงนี้อะยังคงเฝ้ารอแต่คุณคนเดียวเท่านั้นนะเฝ้ารอให้คุณเนี่ยแหละมาปลดปล่อยเขาเถอะให้เขาได้เป็นอิสระจาก ไอ้เรื่องราวที่เขาแบบยังไม่ค่อยเข้าใจ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในความสัมพันธ์เนี้ย ก็แปลกไหมคือแบบไม่รู้ว่าแบบ คุณน่ะไปพังถล่มความสัมพันธ์นี้เพราะอะไร แต่เขารู้ตัวนะว่าเขาผิดอ่ะ ก็เลยอยากจะขอโทษคุณนะจ๊ะ ก็อาจจะแบบเหมือนกับเขาอาจจะไม่อยากคิดไปเองฝ่ายเดียวอ่ะเหมือนแบบอยากจะ คุยกับคุณอ่ะให้แน่ชัดมากกว่าว่าแบบ ทำไมแบบถึงได้ ตัดความสัมพันธ์เขาไปแบบนั้นเหมือนเขาอยากฟังจากปากคุณอะประมาณนั้นอะ อาจจะแบบหรือว่าเขาอาจจะแบบทำผิดกับคุณไว้หลายเรื่องก็ได้เนาะก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าเรื่องไหนอะไรอย่างนี้แต่ว่ารู้ตัวแหละว่าผิดอะ อยากจะขอโทษไว้ก่อนแหละแต่ว่าคุณจะให้อภัยเขาหรือเปล่า ทีนี้มาดูในฝั่งของคุณกันบ้างนะคะถ้าคุณบอกเขากลับไปได้คุณอยากจะบอกอะไรเขากลับไปความรู้สึกส่วนลึกในใจของคุณ ที่มีต่อใครคนนั้น คุณอยากบอกเขากลับไปว่า Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตามาแล้ว2เหรียญ8เหรียญ 5ถ้วย และ The Moon ใช่ สิ่งที่คุณอยากจะบอกเขากลับไปนะคะ คุณอยากบอกเขากลับไปว่าความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคนน่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันเป็นสองเหรียญ มันกลับไปกลับมา มันวนๆเวียนๆกันอยู่อย่างเงี้ย รักๆเลิกๆกันมาหลายหนแล้วอะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย เดี๋ยวก็รัก เดี๋ยวก็เลิกอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยอะกับเขาอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่มีความชัดเจนกันเลยนะคะ The Moon ขึ้นมาเนี่ย คุณอยากบอกว่าที่มันเป็นอย่างเงี้ย ที่ความสัมพันธ์ของเราอ่ะ มันไม่พัฒนาไปไหนเลย ทั้งๆที่จริงๆอ่ะ คุณมีความรู้สึกว่ามันน่าจะพัฒนากันไปได้มากกว่านี้ พัฒนากันไปได้ดีกว่านี้ด้วยซ้ำ แต่ว่าที่เราสองคนน่ะ ยังไม่ไปไหนไกลจากตรงนี้ เพราะว่าเขาไม่ให้ความชัดเจนกับตัวคุณ เขาไม่ให้สถานะกับคุณน่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบอึมครึมน่าอึดอัด มันไม่มีสถานะไม่มี status อะไรในความสัมพันธ์น่ะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบ อยู่ตรงเนี้ยไปเพื่ออะไร อยู่แล้วได้อะไร รอแล้วได้อะไร รักแล้วได้อะไรจากคนคนนี้ คุณเองคุณก็รู้สึกเสียใจนะคะ ผิดหวังเสียใจอะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ แล้วคุณก็ยัง รู้สึกว่าเหมือนเรื่องราวมันก็ เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ มันก็ยังคงแบบว่าติดอยู่ในใจคุณเหมือนกันนะ ไอ้ที่มันแบบความสัมพันธ์เนี้ยที่มันต้องจบกันไป ที่มันต้องแบบ พังกันไปเนี่ย เป็นถ้วยที่มันล้มลงไปเนี่ย คุณเองก็ยังรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์นั้นที่มันเกิดขึ้นน่ะ ก็ยังคง move on ไปไหนไม่ได้นะคะ แต่เหมือนกับว่าคุณเองนะก็คงแบบว่าอารมณ์แบบ ก็ได้แต่รอคอยนะคะ โชคชะตาฟ้าลิขิตเนาะ ถ้าเกิดว่ามันยังเป็นคนที่ใช่กันอยู่อะ เดี๋ยวมันก็คงวนกลับมาหากันใหม่ และเหมือนว่าตัวคุณเองก็อาจจะ เหมือนแบบมีเซนส์อยู่แล้วอะนะ ว่ากับคนคนนี้มันก็คงไม่จบกันง่ายๆหรอก กับคนคนนี้ก็คงยังไม่ได้ว่า จะหายไปจากชีวิตคุณแบบถาวรหรอก เดี๋ยวเขาก็คงจะวนกลับเข้ามาในชีวิตเราใหม่อีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับครั้งก่อนๆที่ผ่านๆมานั่นแหละ เพราะว่ากับคนคนนี้เขาก็เป็นแบบนี้มาตลอดอะ ไม่ว่าคุณจะแบบหายไปจากชีวิตเขานานแค่ไหนเนอะ เขาก็วนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เหมือนกับว่าคุณเองก็มีความวิตกกังวลนะว่าถ้าเขาวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งอะ ก็เป็นแบบเดิมอีกหรือเปล่า วนกลับเข้ามาแล้วก็แบบ มาดึงคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอีกหรือเปล่า เพราะว่าตัวคุณ เหมือนคุณน่ะ มีความหวังในใจอะว่าอยากจะสานความสัมพันธ์นี้ให้มันแบบว่า มีความพัฒนา มีความเติบโต มีความก้าวหน้าในความสัมพันธ์กันมากขึ้นเนาะ อ่ะก็ต้องรอดูนะจ๊ะ ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับความสัมพันธ์นี้ ทีนี้เรามาดูไพ่ Romance Angel นะคะ ไพ่ Romance Angel อยากจะแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆบ้างคะ New Love Children และ Past Life Relationship เห็นไหมเซนส์ของคุณนะมันบอกคุณนะมันถูกแล้วแหละว่าคนคนนี้ยังไงซะเขาก็จะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งอะเพราะว่าคุณกับเขาก็ยังตัดกันไม่ขาดเนาะเขาก็ยัง ไม่หายไปจากชีวิตคุณอะคุณเองก็ยังคงรู้ได้แหละว่าแบบเดี๋ยวเขาก็วนกลับมาแล้วเขาก็คงจะวนกลับมาจริงๆอะในเร็วๆนี้นะ แล้วก็อาจจะเป็นการแบบว่าวนกลับมานะคะมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กันใหม่ มาเหมือนกับว่าทำความรู้จักกันใหม่เลยอะให้เหมือนกับ จีบกันใหม่รู้จักกันใหม่ๆ มา เรียนรู้กันใหม่เลยอะทั้งหมดเลยอะเพราะที่ผ่านมาบางทีคุณกับเขาอาจจะแบบรู้จักกันมานานก็จริงแต่อาจจะรู้จักกันยังไม่ค่อยดีพอเนาะ ก็คงจะต้องแบบว่า ปรับเปลี่ยนความคิดกันใหม่นะคะ แล้วก็ มันต้องเป็นแบบความสัมพันธ์ที่แบบว่าอย่าไปคิดอะไรเยอะอะให้เป็นเหมือนแบบเด็กๆนะคะที่แบบว่าเขาจะแบบเด็กๆเขาก็จะแบบไม่คิดอะไรเยอะเนาะวันนี้โกรธกันพรุ่งนี้ก็หายโกรธแล้วอะไรประมาณนั้นอะจะไม่ได้แบบโกรธกันนานจะไม่ได้แบบ มีอีโก้มีทิฐิอะไรเนาะเด็กๆนะคะเขาก็จะเป็นแบบ ไม่ได้คิดเยอะนะคะไม่ได้คิดซับซ้อนเหมือนอย่างผู้ใหญ่อะ คุณสองคนก็อาจจะต้องทำตัวเป็นเด็กๆแบบนั้นเลยแหละ ต้องแบบว่าเริ่มต้นกันใหม่เลยเนาะทำความรักความสัมพันธ์เนี้ยขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ขอไพ่ Magical Time หน่อยค่ะไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆบ้างคะ ได้ไพ่ Energy นะคะชีวิตของคนเรามันขับเคลื่อนไปด้วยพลังงานเนาะ พลังงานที่มันอยู่ในตัวเราเนี่ยแหละความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันเนาะมันก็ต้องมีพลังงานนะคะในตัวเราตัวเขาเนาะที่มันขับเคลื่อนไปด้วยกันนะคะมันถึงจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มัน ประสบความสำเร็จกันได้นะคะ มันก็คงจะต้องแบบว่าเรียกว่าอะไรล่ะตบมือข้างเดียวมันก็คงไม่ดังถ้าอยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีก็ต้องช่วยกันนะคะสองคนเนาะจับมือกันไปนะ จูงกันไปประคับประคองกันไปนะคะทำให้ความสัมพันธ์นี้ มันดีกว่าที่เคยอะ เพราะว่าที่ผ่านมามันไม่ดีไงมันก็เลยพัง แล้วทีนี้ถ้ามันวนกลับมาใหม่เนาะ มันก็คงจะต้องแบบว่าเรียนรู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ใส่พลังงานดีๆเข้าไปในความรักครั้งนี้นะจ๊ะ แล้วก็มันก็คงจะแบบ ส่งผลที่ดีกลับมานะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นพลังงานความรักนะคะของเพื่อนๆนะจ๊ะ แล้วก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปส่งท้ายปลายปีนะคะ 2563 แล้ว ก็ขออวยพรเพื่อนๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ให้กับเพื่อนๆล่วงหน้าเลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ประสบความสุขความเจริญในชีวิตนะคะ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงินความรักนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังดังตั้งใจนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ